7.30 น.วันเสาร์ที่ 22 มีนาคม 2568 พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์มครับ พาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ หอยปอน กำลังรด หญ้าครับหญ้าไน อันนี้ปลูกไว้ให้ ควาย นะครับหนึ่งแปลง เขียวเลยครับ หญ้าใน นี่ครับ ต้นยางบางส่วนติดตายเยอะพอสมควรนะครับ กับมะม่วงติดลูกเยอะอยู่ครับปีนี้ นี่ครับต้นยาง แนวป่ายางนะครับข้างบนนี้ ป่าเยอะเหมือนกันครับ ครับตายก็เยอะนะครับเนี่ย ติด ตาย นี่ครับมะม่วง ตอนนี้มะม่วง เก่าแก่แล้วครับเนี่ย มะม่วงน้อยครับ ข้าวเหนียวยัด อันนี้ ส่วนตัวนี้นี่ ตัวนี้ดกนะครับมะม่วงใหญ่ตัวนี้ ทำดอง นี่ครับ ลูกใหญ่แหละ ม่วงครับ ดกครับปีนี้ นี่ครับ นี่มะม่วงน้อย กล้วยครับ กล้วยต้นนี้ต้นใหญ่นะครับในหวีเบ้อเร่อเลยนี่ กำลังแตกหวี นี่ครับ ต้นมะกรูด ต้นใหญ่ๆตรงนั้นนะต้นผักติ้วนะครับนี่ ผักติ้วป่าครับดูขึ้น ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยผักติ้วป่า นี่จะเป็นอกล่องครับ อกล่อง อกล่องดกเหมือนกัน นี่ครับสองต้นนี้อกล่อง นี่ครับอกล่อง ครับ ต้นนี้ ติดเยอะอยู่ นี่จะเป็นต้นแดงครับ ต้นแดง ครับบ่อ จอกขึ้นเต็มแล้ว สำหรับคลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามชมช่องครูหมานฟาร์ม นะครับ ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองในอาชีพธุรกิจที่ท่านดำเนินการอยู่นะครับขอให้ประสบความสำเร็จ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ